นั้นใครอกุศลปุ๊บคนนั้นจะได้รับภพอันเป็นอบายอยู่แล้วเขาก็ได้รับทุกข์อยู่แล้วเขาเกิดอนุสัยความเคยชินในฝั่งเลวอยู่แล้วคติของเขาได้รับแล้วใช่ไหม เราไม่ต้องไปส่งเสริมก็ได้ถ้าเราไปส่งเสริมเนี่ยพระเจ้าบอกเราเร็วกว่านะเพราะเวลาเขาด่าโยมมาแล้วโยมด่ากลับโยมต้องเอาให้มันหนักกว่าใช่ไหม นั่นน่ะมันเลยก็เลยเร็วกว่าไงทีแรกเราฟังเอ๊ะเราเร็วกว่าได้ยังไงมันด่าเราก่อนเราด่ากลับมันเราเร็วกว่ามาคิดดูดีๆเราต้องอัดมันหนักกว่าแล้วพอมันด่ากลับมันก็ต้องหนักกว่าเราใช่ไหมต่างคนต่างจะหนักขึ้นเรื่อยหวังในความพูดมากฟุ้งซ่านนะหนักขึ้นหนักขึ้นอกุศลก็มากขึ้นผืนนาที่อารมณ์ที่จิตไปตกก็เป็นผืนนาที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเห็นนะ แล้วมันคือความจริงด้วยมันคือความจริงที่ถ้าเราไม่ศึกษาตรงนี้เรามองไม่ออกแต่นั้นพระสูตรตรงนี้อาตมาว่าสำคัญได้ประโยชน์มากเลยว่าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ยสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณตรงนี้มีประโยชน์มากเมื่ออารมณ์มีอยู่อารมณ์นั้นเนี่ยยังมีอยู่แก่เราอารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วคือผูกติดกับอารมณ์ไปการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีเกิดโยมตายไปขณะนั้นปุ๊บเนี่ยโยมได้ภพอบายทันทีเลยนะและนี่คือความจริงที่พระเจ้าผิดไม่ได้และถ้าโยมไม่ศึกษาเนี่ยโยมจะไม่รู้โยมเอ๊ะมันภพอะไรเนี่ยโยมต้องศึกษาคำพระศาสดาของเราเนี่ยศึกษาปุ๊บโยมจะเข้าใจเลยว่าภพคืออะไรชาติคืออะไรการปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เนี่ยคือคำว่าชาติคือเกิดนะหรือจิตกำลังผูกกับอารมณ์แล้วหรือเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเนี่ยกำลังงอกขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ยสำคัญมาก